ออกแล้วพี่ทับทิม มันเพิ่งสิออก นี่ หัวตาสิออกกัน นี่ มาเด้อมาเด้อมาเก็บเด้อบาทเนี่ย พุ่น มันหัวตาสิออกมื้อนี้นะ มันเข้าไปอีกก่อน มันอยู่ข้างในลึกๆพุ่นน่ะ เอ้ย พุ่นน่ะ แม่น ลักออกตะเหิงบู เบิ่งดู พุ่นน่ะ เห็ดถั่วเยอะเลยเห็ดถั่ว พุ่นน่ะ มีแต่ดอกงามๆแล่นออกกำลังกายเถอะแหละมาเห็น ตาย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  งามให้งานขาด เห็ดถั่วแซ่บแล้วเด้อบาดนี้ ได้กินแล้ว กินเมื่อวานนี่แซ่บคัก เห็ดอันเนี้ย เพิ่นน่ะ อันแก่ๆนี่เก็บบ่ได้ เก็บได้แต่อันอ่อน หลายคักหลายแน่บาดนี่ออกแล้วเด้อพี่พิน มาเด้อมาเด้อมาเก็บนำกันเด้อบาดนี่ หลายโพด มือแรงมาโลดมือแรง พุ่นน่ะลงไปหั่นพุ่นน่ะ หลายให้ขาหลายขาดบาดนี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่ง งามบ่ มีแต่ดอกอ่อนๆบ่โลด อันนี้เห็ดอีหยังน่ะ บ่รู้ มาเด้อมาเด้อซ้ำนี่ลาสิไปเล่นออกกำลังกายก่อนบาดนี่